สวัสดีครับขับมาเล่นกันหน่อย จอดหลายวัน นี้ลองนี่ด้วย ลอง ND filter ด้วยว่าภาพมันดีขึ้นไหมผมใส่ ND filter อยู่แล้วก็ตอนนี้ปรับ f-stop ไปที่3แต่แสงตอนเย็นนี่ไม่รู้ว่าพอไหมนะ คิดว่าตอนเย็นน่าจะพอประมาณ2-3 stop น่าจะพอตอนเย็นนะ ถ้าเป็นตอนกลางวันในแสงคงมีขึ้นไป5 stop <laughs> แดดจัดเมืองไทยแดดจัด เอามาวอร์มหน่อยจอดนานจัดไม่ได้ขับไปไหนไม่รู้จะออกไปไหนนี่มาก็มาไม่ไกลนะมาแถวแค่แถวมอนอพอเอารถไปเติมน้ำมันหน่อยน้ำมันจะหมดแล้ว จอดไว้น้ำมันพองๆก็บางทีผมว่าเสียวถังมันเป็นสนิมอ่ะ ไม่รู้ว่าความเชื่อเก่าว่าน้ำมันพองๆถังบ่อยแล้วส่วนที่มันนี่น้ำมันไปหล่อลื่นมันก็จะเกิดอาการพวกนั้นได้ แล้วก็เผื่อเวลาจะออกไปไหนแล้วเรามีน้ำมันเต็มถังทิ้งไว้ก็ดีแต่ว่า บางคนก็บอกไม่ให้เติมเต็มถังทิ้งนะแล้วแต่อ๋อผมมาเติมสักเกือบเต็มเลยแต่จริงๆพอเติมมาเนี้ยพอเติมเต็มปุ๊บเนี่ยขับเข้าถึงบ้านก็หายแล้วน้ำมันลดโคตรไวเลย <laughs> แดกสุดๆบอกเลยคันเนี้ย ประมาณน่าจะประมาณ15-16 โลลิตรแหละโดยประมาณนะ ผมรู้สึกได้ว่าประมาณนั้นคือมันเฉลี่ยมาในนับปัดประมาณ15แต่ว่าผมว่าจริงๆก็จะประมาณ15-16นี่แหละ จากมันก็ดันกันมา ไม่มีใครดันนะกูดันตัวเอง ดันผู้หลังด้วยบอกเลย โอ้แดดจัดตอนนี้ ย้อนแสงเต็ม stream เลย สรุปภาพขาวมืด <laughs> ใช้ไม่ได้เงือบไปนะบอกให้ เข้าเขตมหาลัยแถวนี้ต้องชะลอลงหน่อย เพราะ อุบัติเหตุบ่อยจ้าเห็นประจำเลยรถปอจอดแถวนี้บ่อยมอเตอร์ไซค์นะ วันนี้มันขวักไขว่หน่อยนึงเพราะ เด็กจริงๆถ้าเป็นช่วงเด็กมหาลัยเปิดเทอมนี่มันเยอะกว่านี้ช่วงนี้เด็กมหาลัยปิดเทอมก็ยังพอทุเลาลงบ้างนิดนึง ช่วงเด็กมหาลัยเปิดนี่โอ้โห ขวักไขว่สุดใจเลย เมื่อก่อนแฟนผมก็ดีที่เนี่ยมันก็เอาตรงมันขับมอเตอร์ไซค์มันก็ไม่ค่อยสนใจคนอื่นเหมือนกันเลี้ยวไปชนเขาบ่อยหลายทีแล้ว เรื่องปกติเด็กมหาลัย เพราะมอมันใหญ่นะจะให้เดินเอาเขาไม่ค่อยสะดวกใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ย สะดวกสุดละ แต่บางทีก็ต้องระวังกันนิดนึงแค่นั้นแหละเราก็ต้องขับช้าๆด้วยให้เกียรติที่นี่เขาด้วย ตอนหลังขนมนี่เขาเปิด <laughs> กล่องเก็บอาหารเขาเปิดนี่เขาไม่มีของข้างในใช่ไหมหรือว่า เขาปล่อยไว้เฉยๆ หรือระบายอากาศ หรือยังไง อันนี้ไม่รู้ไง <laughs> ไปเถอะ ข้างหน้า150 R จ้า โอ้ยแคบเร็วเอาเรื่องนะ เมื่อกี้เห็นมีนวดยางหน่อยๆด้วย เขาเรียกเคลียร์หน้ายางนิดนึง โอ้แดด โคตรจัดเต็ม แดดจัดเต็มสุดๆ โอ้ยขัดกันหน่อยเว้ย ไม่ได้ขับนานแม่ โอ้โห ร้อนจัดโอ้โหร้อนเหมือนเดิมเครื่องยนต์เนี่ยร้อนเหมือนเดิม ควันออกแล้ว เอ๊ะแต่กูจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวกลับได้แล้วเติมน้ำมันหน่อย เฮ้ย เลี้ยวผิดนี่หว่าเอสโซ่มันต้องเลี้ยวซ้ายกูจะไปเติมเอสโซ่ อาเทลก็ได้อะ ดีพอกันเนาะ สงสัยจะได้เติมปตท แถวนี้มีเอสโซ่ป่ะวะจำไม่ได้ อ๋อมีเชลตรงนั้นไงเราโลตัสเติมเชลดีกว่า ไฟแดงอีกแล้ว เติมเชลตรงนี้แล้วกัน เข้ามาเต็มถังครับ
เอาเต็มถังนะครับ
ครับ
ขอรบกวนลูกค้าลงจากรถหน่อยนะเป็นกฎของทางบริษัท
ได้ครับ
เต็มถังแล้วพี่
เต็มถังครับ ฮะ
มันคือตัวพันของ Ducati ใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันคือตัวพันของ Ducati ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่
900
900
ใช่ มันคือตัว Hypermotard ต้องใส่เปลือกเฉยๆ
ดูใหญ่
มันใส่เปลือกไงมันคือ Hypermotard ใส่เปลือกเฉยๆเหมือน Monster เครื่องเดียวกับ Monster เครื่อง Monster นั่นแหละ แต่มันเป็นรุ่นที่เอามาใส่เปลือกอีกทีนึง
มีบัตรสะสมไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมครับแล้วการน่าจะมาครับ
ครับ ครับ จอดไฟแดงแป๊บๆ105แย้ว ร้อน ร้อนกว่านี้ก็ดูคติพี่นะน้องใส่ จริงใส่ขาสั้นขับไม่ได้เลยนะถ้าแบบมาอย่างเงี้ยขาสั้นนี่เหมาะแบบแถวบ้านจริงๆจังเลยนะไม่สามารถออกเกินนั้นได้จริงๆ อันนั้นนั่นนั่นรถออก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  โอ้อันตรายตรงไหนต้องขับเร็วเลยพอกันเบาเบารถเยอะรถเยอะ เอ้านี่ก็มีเชลนี่แล้วกูไปทำไมตั้งไกลวะนั่นน่ะโอ้ ปวดสมองตัวเองเงิน ก็ว่าแถวมอนมีที่หนึ่งแต่ไม่ว่าตรงไหนเนาะ โอ้ร้อนแท้เว้ย เจอ200 GR จ้าโอ้ยไฟแดงด้วยรถใหม่ ขออนุญาตนะครับ นี่เราต้องมาแวะซื้อขนมปลาแสนอร่อยอีกแล้ว <laughs> ขนมปลาคืออะไรไม่ใช่ขนมปลากินนะ ขนมแป้งให้เป็นรูปปลาเรียกว่าไทยากิ มาอีกทีก็กินทุกที แฟนฝากซื้อด้วย ตอนเย็นบรรยากาศดีอยู่นะแถวนี้ มืดละปรับฟิลเตอร์ลงนิดนึง เดาเอาล้วนๆ <laughs> เห็นมองเห็นไหมไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นกล้องมันปรับ ให้มันดีกว่าไปไฟถึงบ้านแล้วไฟเสีย ต้องมานั่งเกรดสีมันเหนื่อยนะ จนถึงร้านนะแถวๆนี้แหละ อยู่ตรงเคอรี่มอนอ <laughs> เคอรี่มีรอเรือวะมีในตัวเค คันหน้าทะเบียนอะไรวะใครอ่านเห็นบอกผมหน่อยนะ อะไรอ่ะนินจา300ตกใจยัง ZX10 กูจะมาหาเจ้าของเลยไอ้10 ใครเป็นเจ้าของคันนี้ครับ ไม่ได้มีเรื่องอยากถ่ายรูปเนี่ย อ้าวตายห่าไม่ขายโถถังกระมังหม้อ <laughs> ไม่ขายหรือหมดแล้ววะ โธ่ กลับบ้านงั้นอะสรุปเติมน้ำมันล้วนๆไม่มีขนมกลับบ้านเลย อดไป เจ๊ก็บ่นอยู่อีกอะไม่มีอะไรมาฝากเขาเลย คราวก่อนซื้อไปอันเดียวไม่ซื้อมาอันเดียวกินคนเดียวเหรอก็ถามแล้วว่าเอาไหมบอกไม่เอาพอถึงบ้านก็ทำไมไม่เห็นซื้อมาฝากเขาเลย วัดเตอะ เอาไอ้เจ๊ วันหลังก็ถ้ามาก็ต้องซื้อตลอดต้องเผื่อหนึ่งอันเสมอ คิดไว้อย่างนี้เลยไม่รู้ละกินไม่กินกูซื้อไปก่อน safety ที่สุด โอ้โห เมฆดำอย่างเงี้ยบอกเลยไม่ตก แองดำขู่ทั้งนั้นอ่ะขอโทษนะเสียงคิวบังหน่อยปิดคิวไม่ลง ห่วยห่วย ไม่สนิทนะเนี่ย มันกดแรงๆจะแน่น โอ้โหร้อนจริงเว้ยร้อน ขับช้านิดเดียวร้อนเลย ร้อนระบมไข่ อารมณ์หน่อย โอ้โหเย็นขึ้นเยอะ ขับแปลกๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าขับกวนตีนเปล่าครับผมร้อนไข่ครับผม ไปรีบกลับก่อนจะมืดเพราะ6:30แล้วเหรอ แดดมันยังไม่รถเลย6:30นี่ยังไม่มืดเลยนะ กว่าจะมืดก็ทุ่มมามั้ง รีบกลับบ้านให้เร็วไม่ใช่อะไรนะถ้าเกิดพอหัวค่ำแล้วแมลงเยอะรถเพิ่งล้างมาเจอแมลงเข้าไปนี่เละเทะหมด นี่ยังไม่ได้ล้างหมวกน็อกเลย <laughs> ชนแมลงมา ตายกันเป็นเบื่อ ไป เท่านี้แล้วกันกลับบ้านและเส้นทางเดิมๆถ้าเกิดคนดูมาหลายคลิปคงจะเห็นเส้นทางนี้เป็นประจำ <laughs> คงคือทางเข้าบ้านผมนั่นแหละ ภาวนาให้ฝนมันตกหน่อยแล้วกันร้อนที่หายเลยครับผมอ่ะขอบคุณมากๆครับที่ตามเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าดีกว่าครับคลิปนี้ไม่มีอะไรขับรถเล่นจริงๆจังๆเลย <laughs> ส่วนใหญ่ขับรถเล่นตลอดนะช่วงนี้ไม่ได้ไปออกคลิปไหนเลยเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าน่าจะมีคลิปหนึ่งที่จะไปติดสติกเกอร์ล้อนะพอดีออเดอร์ไว้แล้วเดี๋ยวรอทางร้านเขาแจ้งว่าให้ไปติดจะได้ไปติดจะได้ไป ถ่ายให้ดูด้วยว่าร้านเขาเป็นไงร้านแม็กสติกเกอร์ที่น้องเจ้าเบนซ์มันเคยไปทำมาแล้วมันบอกเจ้าของมันเกย์เฮ้ยไปว่าเขาทำไม <laughs> ครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย